ที่พระผู้มีพระเจ้ามอบให้นี่แหละ ให้ตั้ง เราตั้งศรัทธาไว้ในคาถานี้แล้วเกิดปีติสุข เป็นปลื้มโอ้โหเหมือนกับเหมือนเราได้ได้ขุมทรัพย์ มีความยินดีมากหรือได้ อาหารอันรสเลิศนะครับแต่อันนี้เป็นรสพระธรรม
ใช่ครับข้อข้อห้าสัมมาอาชีวะเนี่ย แล้วถ้าอย่างที่ทำอ่ะโรงแรมอ่ะมันถือว่าเป็น อาชีพที่
อาชีพสุจริต
สุจริตถึงแม้ว่าใคร
แต่ไม่ใช่สัมมาอาชีวะอันนี้
อ๋อคนละอันนะครับ
คนละอย่าง
อ๋อ
อาชีพสุจริต
อาชีพสุจริต
กับสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะนั้น ต้องต้องเนื่องด้วยปัญญาสมาธิและศีล ต้องเนื่องกัน หก สัมมาวายามะ สัมมาวายามะ เป็นไงนะครับ ก็บอกว่า ก็ เพียรใช้คำสั่ง เพียรใช้คำสั่งนี่แหละ เพียรใช้คำสั่งนี่แหละ ก่อมรรคจิตให้สำเร็จ ก่อมรรคจิต นะสี่นี่ให้สำเร็จ ให้สำเร็จ ก็คือทำให้บรรลุโสดาปัตติมรรคสกทาคามีมรรคอนาคามีมรรคและอรหัตมรรคให้สำเร็จ คือเพียรสร้าง มรรคให้สำเร็จ เพื่อเข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีให้สำเร็จเพียรอย่างอื่นไม่มีประโยชน์ มันถึงแม้จะเพียรเข้ารูปฌานรูปฌานก็ยังไม่มีประโยชน์เท่ากับว่าเพียรสร้างมรรคให้เกิด หรือเมื่อได้รูปฌานรูปฌานแล้ว ก็ เพียรสร้างมรรคด้วยรูปฌานรูปฌานนั้นแหละให้สำเร็จ ออกมาเป็นบาท นี่เรียกว่าสัมมาวายามะ โดยใช้คำสั่งนะครับเพียรใช้คำสั่งเนี่ย ปฏิบัติตามทำลายกิเลสสังโยชน์ให้หมดสิ้นให้สำเร็จให้ได้ เจ็ด สัมมาสติ ระลึกถึงอะไร ถึงจะ เรียกว่าเป็นผู้มีสติ ละอภิชฌาและโทมนัสได้สำเร็จคือละความยินดียินร้ายในโลกนี้เสียได้สำเร็จ ก็เราก็ไม่ระลึกถึงเรื่องอื่นเลย ไม่ระลึกถึงขันธ์ไม่ระลึกถึงกามไม่ระลึกถึงการทำทุกข์ลำบาก ก็ระลึกถึงคำสั่งนี้อย่างเดียว ระลึกถึงคำสั่งนี้อย่างเดียวคือหมายความว่าให้เรา น้อมจิต น้อมจิตเราเนี่ยสอดส่องไปตามธรรมนะให้ได้สำเร็จนั่นเอง แปด สัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั่นก็คือ ใช้คำสั่ง อบรมจิต ใช้คำสั่งอบรมจิต จนบรรลุ บรรลุ บรรลุฌานสี่นะครับ บรรลุฌานสี่นะครับ เป็นฌานสี่ชนิดลักขณูปนิชฌานด้วยนะ ที่เป็นลักขณูปนิชฌานเพราะว่า มันเป็นฌานที่เกิดจากคำสั่ง มันไม่ได้เกิดจากรูปหรืออรูปนะ เป็นฌานที่เกิดจากคำสั่ง งงไหม ทบทวนอีกที สัมมาทิฏฐิคือคำสั่ง นะ เป็นคำสั่งที่ประกอบด้วยอริยสัจสี่โดยย่อหรือโดยเต็มก็แล้วแต่โดยพิสดารก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นทางสายกลาง คือไม่พัวพันในกามไม่กระทำตนให้ลำบากคือถ้ารู้แค่นี้รู้เรื่องนี้ อันที่สอง สัมมาสังกัปปะ เป็นการดำริในการออกจาก เรือนออกจากกามารมณ์ออกจากความไม่พยาบาทออกจากความไม่เบียดออกออกออกจากความพยาบาทออกจากความเบียดเบียน เพราะฉะนั้นก็เราก็มาคิดถึงคำสั่งนั้นเสีย คิดถึงเรื่องนี้ถึงอริยสัจสี่เนี่ยเนืองๆบ่อยๆเราก็ไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปพยาบาทกับใคร ไม่ไปไม่นึกถึงกามใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาคิดถึงถึงอริยสัจสี่นี้นะครับถึงคำสั่ง สัมมาวาจาเราก็มาทบทวน นะ มาบริกรรมมาท่องนะให้เกิดวิตกวิจารอยู่แต่ใน อริยสัจสี่นี้ในคำสั่งนี้ในคาถานี้ สัมมากัมมันตะ ก็คือการอบรมตนลงมือทำเลยนะครับ เขาบอกความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ผู้มีจิตมั่นคงไม่ประมาทเราก็ไม่ประมาทจริง เป็นมุนีผู้ศึกษาในทางแห่งมโนปฏิบัติผู้คงที่เราก็ทำใจของเราให้คงที่จริง จิตตั้งอยู่ในกุศลจิตเนี่ยจริงๆคงที่นะ ไม่เสื่อมไม่คลายจริง สัมมาอาชีวะ มีปีติสุข เกิดขึ้นจริงๆสงบระงับแล้วจริงๆสัมมาวายามะ ก็คือ จิตของเรานั้นก่อมรรคสี่สำเร็จนะ ก่อมรรคสี่สำเร็จนะ เจริญฌานเป็นโลกุตระอันเป็นเครื่องนำออกไปจากโลกนำไปสู่พระนิพพานเพื่อบรรลุภูมิพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ จิตนั้นเป็นจิตที่สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายและบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารปีติสุขและเอกัคตารมณ์ นะ เป็นสัมมา วายามะ ก่อมรรคให้สำเร็จนะครับ เกิดสัมมาสติ นะเพราะ เราระลึกถึงคำสั่งนั้นอย่างเดียว ก็มีมีคำมีอริยสัจสี่เนี่ยเป็นอารมณ์ แทนนึกถึงเรื่องอื่น ไม่ได้ไม่ได้ไปนึกถึง สิ่งที่ ไม่ไม่เนื่องด้วยมรรค ระลึกถึงแต่สิ่งที่มันจะทำให้มรรคจิตที่มันเกิดเท่านั้นนะก็คือระลึกถึงคำสั่งนั้นเท่านั้น เราก็จะมีสัมมาสติ และเมื่อไหร่ที่เราจดจ่อนะกับคำสั่งหรืออริยสัจสี่นี้แนบแน่น สอดส่องไปตามธรรมนั้นได้ต่อเนื่องแนบแน่น มันก็จะเกิด บรรลุฌาน หนึ่ง สอง สาม สี่ได้ตามลำดับ ซึ่ง เมื่อเราบรรลุฌานสี่เนี่ยนะฌานสี่นี่แหละ จะเป็นบาทนะ เป็นบาทของนะ เป็นบาทของมรรค เป็นบาทของมรรคจิต และเป็นบาทของผลจิต นะ ฌานฌานสี่นี่นะครับ ก็จะเป็นบาทของมรรคจิตและก็ผลจิตนั่นเอง ถึงฝั่งพระนิพพาน อันนี้แสดงทางสายกลางโดยสภาวะ เมื่อกี้นั้นโดย ความเข้าใจ โดยความเข้าใจ อันนี้โดยสภาวะว่า ถ้าทำอย่างนี้แล้วสภาวะอย่างนี้แล้วเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นทางสายกลางทันที จบ